มาถ่ายรูปแบบตะมุตะมิก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาช่องกับนันทวุฒิโสดากุล ช่องนี้ จะวาดรูปด้วย ผมจะเริ่มต้นในการวาดรูปแบบน่ารักน่ารักไปก่อน ให้เด็กๆทุกคนนะวาดง่ายๆ ซึ่งผมจะไม่โครงรูปร่างแม้แต่นิดเดียว ผมจะใช้วิธีการ วาดโดยการใช้ปากกาเมจิก ซึ่งเป็นปากกา นี้นะครับ นี่ปากกาแบบนี้ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มแรกเราอยากวาดรูปอะไรเราก็คิดก่อนนะ อย่างเช่น ผมอยากวาดรูปอัน หมู เดี๋ยว ตะมุตะมิไหมเนี่ย โอ้ทุเรศว่ะ โอ้โห ทุเรศครับ เด็กๆ มันทุเรศ แต่ จืดสามขีดอย่างนี้เนาะ วาดหูเนี่ย เราวาดอย่างนี้ ตึ๊ดตึ๊ด แบบนี้ จากนี้เราวาดตรงส่วนที่เป็น ปากมันดีกว่า เนี่ยวิธีการวาดปากมันทำ <laughs> ปากเบี้ยวอย่างเงี้ย มันเป็นหมูไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้แหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผู้ชม ไม่รู้จริงๆ ขออภัยด้วย เพราะว่าผมไม่ได้เรียนรู้ถึงสัตว์แบบเฮ็ดง่ายๆหน่อย ขาหมูก็จะวาดง่าย อันนี้สำหรับเด็กที่ไม่ชอบวาดมันบ่อยๆนะ นี่โดยเฉพาะ กีบหมู <laughs> สองแบบสองกีบ <laughs> เห็นไหม หมูมันเริ่มแบบ ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ โหยตาย อ่ะ ต่อมาก็มาถึงการวาดหางสักหน่อย หางของหมูเนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมจะวาดถึง12ปีนักกษัตริย์เนาะ ซึ่งเด็กๆยังไม่รู้หมายถึง ซึ่งที่ผมจะหนูพี่เปิ้ลจะแปลให้ฟังนะว่า12 ปี 2 ปีของสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้าง 1 ปีชวด 2 ปีฉลู 3 ปีขาน 4 ปีเถาะ 5 ปีมะโรง 6 ปีมะเสง ปีมะเมีย 8 ปีมะแม 9 ปีวอก ปีระกา 12 ปีกุล ซึ่งปีที่11เนี่ยเดี๋ยวค่อยมา ผมจะไปขอค้นหาอีกทีนึง วันนี้จะ ขอวาดอ่านรูปพวกสัตว์พวกนี้ก่อนเนาะ แบบง่ายๆเลยที่สุดเลย มา นี่คือหมูเนาะ ต่อไปก็เป็น งูครับ ปีงู เป็นงูเล็กด้วยนะ เอ้ย ขออภัยด้วยหลบ แรง ผมจะถ่ายคลิปอยู่ ยังอยู่งามคนที่ <laughs> ขออภัยด้วยมันมีเสียง พูดคุยกันอย่างเงี้ย นี่คือปีมะโรงเนาะ จากนั้นเราเติมหนวดเนาะ มันก็จะคล้ายๆหมูเมื่อกี้เลยก็คือมีเหมือนการวาดแบบนี้ วาด3ขีดตรงหัว วาดให้โค้งเหมือนคิ้ว ให้ปากมังกรดูตะมุตะมิ แบบนี้ ตึ๊ด แล้วก็ตึ๊ด ดูทุกคนดูเด็กๆ พี่เปิ้ลวาดเก่งไหมเนี่ย มังกรเนี่ยโคตรทุเรศเลยนะทุกคน เด็กๆ ทั้งเด็กๆด้วย มันทุเรศมากเลยเนาะ ไม่เป็นไร ทุเรศมากก็จริง แต่ขอแบบทำให้สวยก็พอ อันนี้คลิปนี้จะดำเนินยาวได้ ถึงประมาณ 4-6 คลิป เพราะว่าเป็นทีละประมาณ2ตัวด้วยกันเนาะ วันนี้มีปีมะโรงกับปี กุลก็คือปีมังกรกับปี หมูนั่นเอง ดูขา นี่ผมคือนี่พี่เปิ้ลไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมต้องวาดมังกร แบบหน้านี้มันนัตมุตะมิไปหรือเปล่า ดูหน้าเกรงขามเล็กน้อยนะ โอเค จะเรียกว่ามังกรก็ว่ามังกรอยู่นะ ถ้าจะเรียกว่างูใหญ่นี่ก็ว่าได้นะ แต่ถ้าเรียกเป็นพญานาคนี่มันเหมาะปะเนี่ย เพราะผมไปดูในช่องสุริยาบทแล้วนะ ว่าช่องเขาบอกว่ามังกรกับ พญานาคมันคนสัตว์คนละชนิด แต่เป็นสายพันธุ์เดียวกันคือสายพันธุ์ตระกูลสัตว์เลื้อยคลานเนาะ สัตว์ประเภทงูน่ะนะเด็กๆ สัตว์งู เนี่ยเห็นไหม ที่ผมไม่เคยเห็นขามันเป็นมังกรแบบมันน่ารักแบบนี้เลยนะ ตึ๊ดตึ๊ด ทำให้เหมือนกิ่งไม้อ่ะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยอาจมีการทำ มีลมแรงเล็กน้อย เนาะ เด็กๆก็ตัด ย้ำอีกทีนะว่าเป็นคลิปของเด็กๆด้วยเนาะ เพราะนั้นคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยควรจะต้อง หรือพิจารณาให้ดูดีๆก่อนว่า สัตว์ที่เราพูดบรรยายถึงมันถูกต้องหรือเปล่า หรือว่า มีสัตว์บางไหนที่ผมไม่กล่าวถึงก็ขออภัยด้วยเพราะว่า นี่มันไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ โอเค นี่คือส่วนหางเนาะ อันนี้ผมจะวาดแล้วค่อยมาลงสีให้รวดคลิปเดียวเลยเพราะว่า อันนี้เป็นแค่แยกคลิปให้ดูเท่านั้นนะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ ผมต้องขอลาไป ก่อน บ๊ายบายท่านผู้ชม